ไม่ดำอ่ะ
นะ ค่ะทุกคนวันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวกันต่อให้จบๆไปนะคะสำหรับเครื่องตัดหญ้าไฟฟ้านะคะทุกคนที่ราคาเริ่มต้น 499 บาทเป็นต้นไปนะคะ อะไรวะ
อะไรวะ
จากคลิปก่อนนู้นนะคะที่เรากำลังจะใช้ใบเลื่อยวงเดือนนะคะทุกคนแต่บังเอิญว่าแบตเตอรี่มันหมดไปนะคะตอนนี้เราชาร์จมาเต็มแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาจับเวลาเลยนะคะว่าหลังจากที่ชาร์จเต็มแล้วนะคะมันใช้งานต่อเนื่องได้เท่าไหร่นะคะซึ่งสำหรับแบตเตอรี่ก้อนนี้นะคะก็คือขนาด 15,000 แอมป์นะคะทุกคนเราซื้อมาในรุ่น 24 โวลต์นะคะหรือถ้าใครอยากจะ ได้การใช้งานที่มันยาวนานขึ้นก็เลือกรุ่นที่มันแบบว่าโวลต์สูงๆนะคะทุกคนมันก็จะได้แบตเตอรี่ที่มีขนาดที่มันจุได้เยอะขึ้นนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราจะมาลองกันเลยนะคะสำหรับใบเลื่อยวงเดือนนะคะทุกคนเรามาดูกันค่ะว่าน้องเนี่ยสามารถใช้ตัดอะไรได้ขาดบ้างนะคะทุกคนไปดูกันเลยค่ะ มาตัดขามาขาดแล้วเนี่ย มา แต่ก่อนที่เราจะเริ่มตัดนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะมาดูกันก่อนว่าเราเริ่มที่เวลาเท่าไหร่นะคะนี่ เราจะเริ่มตัดนะคะกันที่เวลา 5 โมงเย็นนะคะทุกคน 5:38 นาทีนะคะหรือว่า
ล่าม
17:38 นาทีนะคะแล้วนับจากนี้เป็นต้นไปแบตจะหมดตอนไหนเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะเรามาเริ่มกันที่ใบเลื่อยวงเดือนเลยนะคะทุกคนสำหรับเจ้ากอหญ้าหม่องนี้นะคะเราจะมาดูประสิทธิภาพของใบเลื่อยวงเดือนกันค่ะ
ตัดมันต่ำๆ ได้ทางเดียว กลับมาทางนี้ไม่ได้
สำหรับการทดสอบให้ดูนะทุกคนสำหรับหญ้าที่มันสูงประมาณนี้นะคะสูงประมาณเอวเรานะคะทุกคนแล้วก็ใช้ใบเลื่อยวงเดือนนะคะเรารู้สึกว่ามันตัดไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเหมือนกับว่าใบเลื่อยวงเดือนที่เราได้มาเนี่ยนะคะมันมีคมอยู่ฝั่งเดียวนะทุกคนเพราะฉะนั้นมันจะสามารถตัดได้แค่ทิศทางเดียวก็คือเหวี่ยงไปได้ทางเดียวนะคะมันไม่เหมือนกับ ใบเลื่อยเหล็กนะคะที่มันมีใบมีดทั้งสองฝั่งนะคะมันจะสามารถชวัดเฉวียนทั้งซ้ายขวาก็คือตัดทั้งซ้ายขวาได้เลยแต่อันนี้มันเหมือนแบบว่าตัดทางเดียวนะคะทุกคนแล้วก็เหมือนกับว่าวงเดือนมันรู้สึกว่ามันตัดกับหญ้าที่สูงๆอย่างเงี้ยลำบากเนาะเหมือนมันไม่ค่อยจะเข้านะคะหรือว่ามันไม่ค่อยคมแล้วหรือว่าอย่างไรเพราะว่าเราก็ใช้ทดลองแบบว่า บ่อยแล้วเหมือนกันนะทุกคน ไม่เป็นไรนะคะสำหรับหญ้าแบบนี้อาจจะไม่ค่อยสันทัดเราไปลองไม้ที่แบบว่ากิ่งใหญ่ๆกันดูค่ะเพราะว่า ใบเลื่อยวงเดือนนะคะเขาเหมาะกับการตัดกิ่งไม้ได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ติดเถาวัลย์ นี่นะคะทุกคนกิ่งไม้ ไซส์ขนาดนี้นะคะไซส์เท่ากับด้ามของ <laughs> เครื่องตัดเลยนะคะก็สามารถตัดได้นะคะก็คือใบเลื่อยวงเดือนนะคะคุณสมบัติของเขาก็น่าจะเหมาะกับกิ่งไม้แบบนี้มากกว่านะคะทุกคนแบบต้นไม้กิ่งไม้ข้างทางประมาณนี้นะคะ กอพงแบบนี้ก็ตัดได้นะคะทุกคนแต่ว่ามันก็จะแบบว่ามีเถาวัลย์นะคะก็อาจจะต้องใช้ ในส่วนของคาดหรือว่าอะไรนะคะมาช่วยในการเกี่ยวมันออกนะคะทุกคนเนี่ยเห็นไหมเพราะว่ามันก็มีเถาวัลย์นะคะ พันเกี่ยวเนาะโอเคอันนี้เป็นในส่วนของใบเลื่อยวงเดือนนะคะเดี๋ยวเราจะมาใช้งานกันต่อเนื่องยาวๆเลยกับใบเลื่อยเหล็กนะคะทุกคนแบบนี้นะคะเพื่อตัดหญ้าริมข้างทางค่ะ โดยส่วนตัวรู้สึกว่าใบเลื่อยเหล็กคือใช้งานได้โอเคสุดนะคะในบรรดาใบเลื่อย3ชนิดก็คือใบเลื่อยพลาสติกนะคะใบเลื่อยเหล็ก แล้วก็ใบเลื่อยวงเดือนนะคะเรารู้สึกว่าใบเลื่อยเหล็กเนี่ย ก็คืออันนี้นี่แหละค่ะทุกคนมันใช้งานได้โอเค ที่สุด มา ไปตัดกันเลยแบบยาวๆนะคะว่ามันจะใช้ได้นานเท่าไหร่อันนี้คือการทดสอบแบตเตอรี่แล้วล่ะค่ะ โอเคไป ดูทำท่านอน ระหว่างใช้ก็ต้องพักผ่อนแรงบ้างนะคะ เพื่อ save มอเตอร์ด้วยนะทุกคน เท่าที่จับดูนะคะ ใช้งานมา ก็ยังไม่ร้อนนะคะ ในส่วนมอเตอร์ไม่ร้อน ในส่วนของแบตก็ไม่ร้อนนะทุกคน โอเค ใช้งานกันต่อ พัน เห็นไหม พันนะทุกคน ถ้าพันมันก็จะตัดการทำงานนะคะ นี่แบบนี้ ปืน ถ้าหญ้าเถาแบบนี้นะทุกคนไม่แนะนำนะ ใช้มีดดีกว่านะคะ ใช้มีดมาฟันดีกว่า เพราะเราไม่รู้ ต้นรู้ปลายของมันนะคะ ทุกคนมันมีแต่จะพัน ใบมีดของเรามากกว่านะคะ ถ้าจะตัดกิ่งไม้นะคะที่มีขนาดประมาณ 3-5 เซนเนาะก็ ให้เลือกรุ่นนะคะ ตั้งแต่ 36 โวลต์ขึ้นไปนะคะ ทุกคนมันก็จะตัดได้ดีกว่านะคะ ตอนนี้เนี่ยก็ผ่านมา เราเริ่มกัน 5:38 ใช่ไหมคะ ตอนนี้ 5:59 หรือว่า 6 โมงนะคะ ก็ผ่านมาประมาณครึ่งชั่วโมง ได้แล้วนะคะ ประมาณครึ่งชั่วโมง เดี๋ยวเราก็จะดูกันให้เสร็จสิ้นเลยนะคะว่าจนกว่าแบตจะหมดเนี่ยมันจะใช้ได้นานแค่ไหนนะคะ แบตน่าจะหมดแล้วนะทุกคน ขณะนี้เป็นเวลา 6:08 น.นะคะทุกคน นี่เลย นี่นะคะ นี่นะ 6:08 น.นะคะ หยุดตอน 8 นาทีนะทุกคน เราเริ่มตอน 5:38 นะคะ 5 นาฬิกาหรือ 17 นาฬิกานะคะ 38 นาที หมดตอน 18:09 น.นะคะทุกคนประมาณกี่นาทีอะ อ้าว ต่ออีกหน่อย อะไรกัน